ตัวนี้ซื้อมาสี่ร้อยกว่าบาทจาก Lazada เบิ่งมันที่ใช้งานได้โดนบ่ ของก็ ของก็ดีอยู่ตรงปกอยู่ นะครับเปลี่ยน โบเวอร์ แอร์รถยนต์ ครับซื้อมาสี่ร้อย สี่ร้อยกว่าบาท มาที่มาแกะก่อน อันแรกเอาที่แกะ แกะตัวเก่าออกก่อน เพราะมันอยากแกะยากอยู่ มันอยู่ใน มืดพร้อมมันต้องเปิดไฟก่อน เปิดไฟแบตเตอรี่ ไฟหม้อแบต นี่ครับ ตรงตัวนี้ครับ โบเวอร์แอร์พัดลมแอร์ มีน็อตอยู่สามตัว ขันน็อตเลยครับ ตัวนี้มันเสียงดังใส่มา ใส่มาประมาณปีหนึ่งแล้วปกติมันก็ใส่ได้โดนกว่านี้อยู่ แต่ว่าอันนี้ไปซื้อมามัน ใส่ได้แค่เดือนเดียวแล้วมันมีเสียงเสียงดัง เสียงดังก็เลยอยากไล่เลยเปลี่ยน ถ้าไปซื้อตามร้านค้าทั่วไปก็ราคาพันหนึ่ง ก็เสียงดังคือเก่า แต่นี่สั่งมาจากไอ้ Lazada ราคาไอ้สี่ร้อยกว่าบาทบวกค่าส่งไอ้ ก็เป็นห้าร้อย ห้าร้อยยี่สิบสามบาท มันแคบมันแกะยากครับ มันมีสายไฟ สายไฟล็อกอยู่ตรงนี้ เราต้องถอดสายไฟสายไฟก่อน สายไฟมันจะเป็นล็อกแบบนี้ มันนี้ก็ถอดท่อท่ออากาศออก มือเดียวมันถอดยาก ผมต้องแกะเอาไขควงแบนเอาไขควงแบนงัด ถ้าสองมือก็บ่ยากหรอก ออกยากแกะตัวนี้ออกก่อน ครับตัวเก่า มันก็ม่อนดีอยู่เลยมันบ่ได้ฝืดแต่มันคือมีเสียงดัง อันนี้ตัวใหม่ซื้อมา อันนี้ตัวเก่า ตัวเก่าก็ยังใช้ได้อยู่แต่ว่ามัน มันมีเสียงดังนะซื้อ ตัวใหม่ เอาหั่น หั่นด้านท่อลมออกมามาใส่กับท่อลมตรงนี้นี่ท่อลมท่อเก่ามัน อืม เอาก็เอา ตรงท่อลมของโบเวอร์ของพัดลมแอร์ ใส่คืนเข้าไป มันมีล็อกของมันอยู่ ล็อกเขาล็อกเขาขันน็อตเลย น็อตสามตัว แล้วขัดน็อตเสร็จแล้วก็เอาสายไฟใส่มันมีล็อกของมันใส่อยู่ใส่บ่ยากดอก แล้วไปนั้นก็ใส่ สายลม สายลมที่มันเป่าออกช่องแอร์
ปิดน้ำก่อนยายเปิดน้ำ
แน่ ที่ยืมเงินสองพันเนี่ยนะ ยืมพวกพูดก็จะได้เสียค่าบ้านมื้อแรงที่ไปที่จะไปร้านของผม ที่ไปเอาเงินมาให้ดอก มื้อแรงเนี่ย
เสร็จแล้วครับมันนี่ก็ลองเปิดเบิ่ง
ที่เอาเงินเนี่ยกับยายที่บ้านมาให้
แม่มันก็มาส่งเงินมาเห็นแล้ว จะเห็นด็อกเตอร์มันพูดไหม บอกไปกี้ชี้พี่ป๊อปเอาตอนตังยายแหม่มไปไหน
ใช่
เอาไปหมด เขาสองมือเลย เลยของสามมือนั่นล่ะ
ที่เบิดแล้วที่เบิดแล้ว
พี่ป๊อปเอาเงินยายแหม่มไปหมดแล้วหมดแล้ว
เอาไม่เล่นเกมเหรอ
น่ะเห็นไหมเห็นไหม
ผู้ใดบอกมา
มีคนบอกมึงรู้เอง เขามีซิกเส้นมึงรู้จักบอซิกเส้นรู้จักเบิด
ไม่เล่นเกมเหรอ คอปเตอร์
นี่นะไม่หล่อเหรอ
คอปเตอร์น่ะเป็นคนเอาไอ้หมอนเนี่ยแบบไปอ่ะ
ใช่ไหม
ในคอคอปเตอร์น่ะ
เออเขาเติม
ไหน
ใช้ได้ครับเงียบใช้ได้แล้ว ลองเฮ็ดเบิ่งครับ บ่ยากดอก